สังขะสุรินทร์ครับ มาแบบโหดเลยนะครับน้ำเงิน ยกแรกก็ ช่วงนะครับ ฉลามขาว แดงครับเพชรน้ำท่อมน้ำเงิน หมดสามยกนะครับ ได้ครับที่สามพันบาท โอ้ ด้วยปลายเท้าครับเมื่อสักครู่ ฉลามขาวแล้วก็มีหมัดจิ้มด้วย น้ำท่อมยังคงเดินลุกไล่เข้าไป ออก ทีมหน้าได้เนียนนะครับสำหรับ ฉลามขาว อยู่ที่ยกแรกครับ แข้งขวาไป ทีหนึ่งครับฉลามขาว น้ำท่อมก็ยังคงเดินลุกไล่ครับ โดนหมัดเมื่อสักครู่ครับ
ขอบคุณท่านผอ.ชนนท์นะคะยังอยู่ เพราะว่าในพื้นที่ของท่านต้อง
ผมไม่เก่ง
ซ้อมไว้ค่ะซ้อมไว้วันที่แปดมีนา
ไม่เก่งวิชาการแต่ผมเก่งภาคสนาม
เออโรงเรียนบ้านจันทร์
เวลามีงานใหญ่ๆผมก็จะดูแลเรื่องสนามพา
ปีกองหมอลี่เติมพลังหรือยัง ก็ได้ยินเสียง
นักเรียนนักศึกษาทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเอ็มซีเขากัน
เตรียมงานให้เขา
เออ เอายังมาหยอดดีกาแฟหรือน้ำ
ทีนี้เจ้านายก็เอาไปใช้งาน
เออ
เออคุณพี่กุหลาบขาวคุณพี่ไพมณี
บางทีก็ไม่ค่อยได้สอน
มาครบมาครบเอาโซนนี้มาครบ
มีแต่ไปก็ไป
เออ
เออ
นี่คือชีวิต
อบตวิ
อ่านก็เห็นเมืองอะไรสดอยู่
อบต
ไม่เก่งเรื่องวิชาการ
คร
วิชัย
แต่เก่งัภาคสนาม
บ
อายุเยอะยังแข็งแรงนะครับ
พรุ่งนี้ไปที่ศรีเมืองใหม่นะคะพี่
ไปได้ ยอมรับเลย
ไม่ดื่มเหล้า
น้องค่ะ
เพิ่นเบิ่งไลฟ์สดเพิ่นฮู้ว่าฮอดคิวใดแล้วเนาะ
ไม่สูบบุหรี่สองอย่าง
เออบอสิไปท่าน
ว่าซั่น
อ๋อ
บนอ
เออ
ผมก็เหมือนกันผมก็ไม่ดื่มเหล้าไม่ดูบุหรี่เหมือนกันครับ
บ่ต้องห่วงดอกมวยผู้ทอนนะพี่น้อง
เพิ่นขี่รถมานำกับเบิ่งไลฟ์สดมานำนะครับ
เออ
ทำอารมณ์ไม่ทุกข์
ไม่เสียประโยชน์เนาะ
เรียกว่าไม่ทุกข์ไม่เครียดไม่เกลียดไม่โกรธไม่โทษใคร
ในหูบรรยากาศน้ำ
เครียดนี่
มื้ออื่นไปสีเมืองใหม่เด้อคุณพี่กุหลาบขาวเด้อ
มันเลิกไม่ได้ครับเครียดแน่นอน เลิกไม่ได้ครับ
นี่กูมวยเดิมบ้านหลายได้เอฟซี
<laughs> คุณพี่ไพมณี
โดยเฉพาะต้อมศักดิ์เจอกับรถบัส
ไปซีเรียสอะไรจะเกิดขึ้นก็ช่าง
แล้วก็คู่ของหมูทองด้วยนะเออ
ของมวยได้เล่นมีหลายคู่อยู่นะครับ
เยอะเยอะเยอะเลยเขมรขาวเหนือมนุษย์ เออแล้วก็หมูทองด้วยนะเป็นคู่พิเศษ ตึงเบิ้งใบรายการนะพี่น้องเอ้ยโคศกในหัวสมองนี่นอนก็ยัง มีแต่ขู่มวยนี่นี่หมอหญิงเอ้ยอัปเดตอยู่หันละจักเปียกจักงานยังดีจอยดีเจจอยก็ได้ อัปเดตทั้งผังมวยอัปเดตทั้งเปรียบมวยทั้งใบรายการ จักได้เงินเดือนจากใส่ก็กันโมโหอัพอยู่หันละเอายกสองยกสองใจมันรักใจมันรัก สามยกนะ สองหนุ่มบนเวทีสามพัน เป็นประโยชน์เป็นแนวทางดีๆให้กับแฟนมวยเชียร์มวยแล้วก็โปรโมเตอร์ด้วย สามยกก็รู้ผลบนเวที ยกสองครับ ยกสองอ่ะ
ออกอาวุธครับออกอาวุธเลยครับ
โอ้คุณหมอหญิงมอบให้กับปีกองมโหรีด้วยโอ้ทำงานหนักค่ะอ่าทีมใหญ่เราเติมพลังขอบคุณคุณหมอหญิงแล้วก็เสียเอ๋หนองมะนาวด้วยนะ เพื่อแผ่ไม่ว่าจะเป็นอัดฉีดฝ่ายประชาสัมพันธ์แพทย์สนามแล้วก็ยังมอบให้กับปีกองมโหรีแล้วก็ทีมงานประวิตรไม่หอมหมอลำทำมวยด้วยนะคะ
ไม่เคยเป็นผู้บริหารแต่เป็นครู
โอ้พลาดไม่ได้
หายากนะนี่ที่หลายท่านหลายคนที่จะเผื่อแผ่ให้
น้อย ผมคิดคติว่า
ครับ
กับทุกท่านทุกคนคนทำงานนี่
อย่าลืมนะครับงาน Amazing อำเภอตระการพืชผลอำเภอสำโรงนะครับ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นผอต้องพูดเก่ง
ครับ
วันอังคารที่ห้ามีนาคมนี้
ผู้บริหารต้องพูดเป็น
เจอกันเจอกัน
ไปดูสันติราชทีเด็ดโลเงินเจอสกายแลบคู่รักคู่แค้น
แต่เป็นครูน้อยต้องทำงานให้เก่ง
โอ้
อีกครั้ง
อีกครั้งอีกครั้งอ่า
สายตรวจวินุบลเจอเพชรดำสอสุรเดช
อ่า
หน้าที่ว่าการอำเภอสำโรงนะครับวันอังคารที่ห้ามีนาคมนี้อย่าลืมครับ
น่าดูน่าชม
เฮียวิญญัติสิทธัญรัตน์โปรโมเตอร์ยอดมวยสยามฝากย้ำมา
เปิดหัวมาเดือนมีนาคมนี้ห้าวันรวดเนี่ย วันที่หนึ่งอยู่ที่
ใกล้มือแล้วใกล้ใกล้มือแล้ว
หนองการทุ่งอำไพหนึ่งมีนาสองมีนาสี่แยกบ้านกุลลาด
ใช่ใช่ครับ
สามมีนาเราไปที่สว่างวีระวงศ์สี่มีนาบ้านเขืองตะการมวยฟรี
ครับชมฟรีนะครับ
ห้ามีนาหน้าที่ว่าการสำโรงยอดมวยสยามเสียวิญญาณโอเค
ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชม
แบบ แบบ ความสุขของเราไม่อยู่ที่เงินหรอกครับ
สามสิบสอง
สามสิบสองคู
มันอยู่ที่
จิ๊บจิ๊บค่ะจิ๊บจิ๊บห้าสิบเจอมาแล้ว
่ นะ
ใช่ใช่
ค่ะโคศก
ถูก
ใช่ถูกต้องครับ
สบายเออ
กันเต็มอิ่มเลยนะครับ อาเมซิ่งอำเภอสำโรงนะครับ
อยู่ที่เรามีความสุขเราทำงานนี่แหละครับ
เมื่อนี้กังเว้นกับทั้งกูจานกับสามสิบกว่าครูได้ดี
ถ้าทำงานมีความสุขเราคือเรามีความสุขแล้ว
ห้า
เจจอยเออ
มีนาคมพบกันนะครับเฮียวิญญัติฝากย้ำมาครับ
เอาไปค่ะพี่น้องไป ให้กำลังใจทุกโปรโมเตอร์ยกสุดท้ายเลยนะจ๊ะสองหนุ่มบนเวที
เอาละครับมาลุ้นกันในยกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้ายครับ
เอาดูครับ
คู่ต่อไปรีบขึ้นมาเลยครับคู่ต่อไป
ขวางหน้ากากบาทแล้วก็เสียบเข้าไปครับ ลูกศิษย์ของเสียแหล่สอร่วมพลังนะครับ
ฉลามขาวฉลามขาว
จากคำขวางวารินชำราบ
น้ำเงินเพชรน้ำทอง
เอาละครับป้ายหน้าขวางแล้วตี
เสียแลนี่ก็ห้าเมษานะห้าเมษานะเสียแลเนี่ย
ตี แท ง โอ้โห
โรงเรียนหาดสวนยานะห้าเมษานะ จบครับ
เอาละครับขอโทษกันขอโทษกันแจกใจให้พี่เออ จากสามชัยให้คะแนนเรียบร้อยครับอาจารย์สมเพียรชูไปที่ ทางด้านมุมแดงครับฉลามขาวสอรวมพลังครับ
ยินดีด้วยครับให้กำลังใจเพชรน้ำท่อมนะ
และคู่ต่อไปครับคู่นำราย